วันนี้ครับ เราจะมาเปลี่ยนลูกบิดกัน พอดีลูกบิดประตูผมมันเสีย คือมันล็อกไม่ได้ แล้วก็ลองดูนี่ฮะระโยก ก็อาจจะ เพราะว่าช่างนะครับ เวลาเราบ้านเนี่ย บางทีเราเหมาของเหมาแรงนะครับ เขาอาจจะซื้อของแบบ คุณภาพน้อยหน่อย มาให้เราอะครับพอเราใช้ไปมันก็เริ่มมีปัญหา ในอย่างตัวนี้มีปัญหาคือเวลาเราล็อกกดล็อกปั๊บจะปิดประตู บางทีเขาก็เด้งออกมา แล้วก็ มีวันหนึ่งผมลืมกุญแจล็อกประตูเสร็จ ปิดตู้ ก็ ลืมกุญแจไว้ข้างใน ก็พยายามงัดไม่ออก เพราะว่าเขาติดตั้งไว้ดีครับ ก็เลยกดตรงเนี้ย โน้มทีเดียว หลุดเลย ก็วันนี้เราก็เลยต้องมาเปลี่ยนกุญแจกันฮะแต่บางทีเราก็ไม่ได้ว่าช่างครับ แต่บางทีเวลาเราไปซื้อของเนี่ย เซลล์ตามห้างนะครับ ก็ชอบดันของฮะอย่างวันเนี้ย ผมไปซื้อกุญแจเนี่ยตั้งใจว่าจะเปลี่ยนเป็น ลูกบิดธรรมดาเป็นกลมๆเนี่ยฮะ เราไปหยิบโซเล็กเนี่ย เซลล์ก็พยายามดันยี่ห้ออื่นที่ไม่คุ้นนะ ติว่าอันนี้ไม่ดีมั่งอะไรไม่ดีมั่งอันนู้นดีกว่าอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็ไม่อยากจะเชื่อมาก ใช้ประสบการณ์เราดีกว่านะครับ ยังไงยี่ห้อที่เขาผลิตมานานๆก็น่าจะมีมาตรฐานกว่านะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกันนะครับขั้นแรกครับที่เราจะมาถอดลูกบิดเดิม ลองสังเกตนะครับ ลูกบิดเนี่ยด้านในนะครับในด้านใน เขาก็จะมีรูอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มีรูตรงนี้ให้เราเหล็ก แหลม หรือว่าไอ้ตัวนี้เขาจะมักจะแถมมาให้นะครับ กดลงไปตรงสลักนะครับกดอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงออกมาได้เลย ครับ เนี่ยหลุดออกมาแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ตัวเนี้ยบางรุ่นก็จะเป็นที่เขางับเข้าไปหรือบางรุ่นก็จะเป็นรุ่นหมุนแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นหมุนครับ เนี่ยหมุนออกมาได้เลย ภาพอาจจะเอียงบ้างนะครับเพราะว่า ใช้ ตัวจับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉุกเฉิน เสร็จแล้วครับ เราก็มาขันน็อต2ตัวเนี่ยบนล่างออก เมื่อไขน็อตเราก็ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงลูกบิดออกได้เลยนะครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วก็จะเหลือตัวหน้านี่ครับ บางครั้งก็ เปลี่ยนก็ได้ ต้องดูว่าบางครั้งถ้าของใหม่อ่ะมันใส่ได้เลยก็ไม่อาจจะต้องเปลี่ยน แต่จริงๆแล้วก็ควรเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ เหมือนกันครับไขน็อตออก ก็ดึงออกมาได้เลยกัน ดึงยากนิดนึงตัวนี้ครับ นี่เสร็จแล้วครับตอนลูกบิดออกคราวนี้มาใส่นะครับมันก็คล้ายๆกับตอนถอดนะครับเดี๋ยวมาลองใส่ดูกันนะครับ ครับตอนใส่ เราก็เริ่มที่ตัวสลักตัวนี้ก่อน โดยที่ว่าด้านให้ด้านที่ว่าหักมุมป้านเนี่ย ให้เข้าไปอยู่กับประตูด้านในเรานะครับ นี่ แน่ใจว่าของเดิมจะใส่ได้ปะ ลองสังเกต ว่าถ้าใส่มันต้องแนบสนิทเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราใส่ลูกบิดนะครับ ใส่ด้านหน้าครับเข้าไปครับ ใส่ด้านหน้าเข้าไป โดยให้ มันเข้าล็อกนะครับสังเกตล็อกตัวนี้ครับ มันจะต้องเข้าของมันนะครับ ไม่เข้าให้มือกดเข้าไปหน่อยนะ แล้วก็ดันเข้าไปครับ เข้าล็อกแล้วนะครับ ลองสังเกตเราต้องลองเทสดูก่อนนะครับนี่ฮะ เวลาหมุนตัว ริมตัวหน้าก็จะให้นี่เข้าไป อันนี้อาจจะไม่สนิทหน่อยเดี๋ยวลองดูถ้ามันมีปัญหาก็ต้องเอาค้อนทุบเข้าไปครับ แต่น่าจะเข้าได้โดยมีปัญหาอะไรนะ แต่เพิ่งปิดครับเดี๋ยวออกไม่ได้ โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่ฝาปิดนะครับตัวนี้เราใส่ฝาปิดเข้าไป ฝาปิดเข้าไป โดยใส่น็อตตัวหน้าไปอีก2ตัวบนตัวล่างนะครับ อันนี้อาจจะ เบ้าไม่เท่ากันเดี๋ยวต้องมาตั้งสีหน่อยครับ ใส่ฝาปิดต่อฝาปิดต่อไป ตัวนี้เป็นรุ่นงับนะครับ งับต้องกดเข้าไป อันนี้หมุนเหมือนกันอันนี้รุ่นหมุนเหมือนกัน ครับหมุนกันไปรุ่นหมุนจะดีกว่ารุ่นงับหน่อยนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยหลุด ถ้ารุ่นงับเข้าไปมันจะหลุดเนาะ อันนี้เราจะต้องมาอาจจะต้องแสงสีนิดนึง คือว่า ต้องใส่แสงสีหน่อยเพราะว่าเบ้ามันไม่เท่ากัน เบ้าหน้าไม่เท่ากันครับ ขั้นตอนสุดท้าย เราต้องมาใส่ลูก บิดกันลูกที่จับมือจับครับ ลองสังเกตครับมันจะมี เป็นริมเล็กๆอยู่ครับ ให้ตรงกับตัวที่ริมเข้าไปครับ นี่ครับพอใส่ไปปั๊บมันก็จะใส่ได้ เราลองปิดนะครับ ตอนปิดตอนเทส พยายามให้อย่าให้กุญแจเข้าไปอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหา โอเค จบแล้วครับเรียบร้อย ใช้ได้ กดล็อกดูนะครับ โอเค โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายไหมครับ ในการปิดลูกบิด ดูไว้ครับเผื่อมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการจะ เปลี่ยนลูกบิดเองนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เวลาจะจ้างช่างก็ หายากครับแล้วก็50 บาท100ก็คงไม่มาครับ ก็ถ้าเปลี่ยนเองไว้ก็ดีกว่า แล้วเผื่อโอกาส เผื่อมีอุบัติเหตุอะไรที่ว่า ประตูมันล็อก ที่เขาเป็นข่าวกันที่ติดกัน เราก็สามารถออกได้เองนะครับ แต่ว่าเราต้องมี เหล็กแหลมที่จะกดตัวนี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมแค่นี้นะครับ